บุ๋มจะไม่ทนซัดเดือดถึงเอปารีณา บอกหงายมือรอเลยเดี๋ยวกวาดน้ำไปให้ค่ะกลายเป็นศึกดราม่าที่ร้อนระอุสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้กับปมปัญหาระหว่างนางงามสาวอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและเอ๋ปารีณาสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐในเรื่องของกฎหมายการคุกคามทางเพศตามที่นำเสนอข่าวแล้วนั้นบุ๋มปนัดดาซัดกลับแบบเจ็บแสบค่ะเมื่อเอ๋ปารีณาแซะมั่วปมกฎหมายข่มขืนและดูเหมือนเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆเมื่อเอ๋ปารีณายังออกมาโพสต์โต้กลับอย่างต่อเนื่องจนลุกลามไปถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวของอีกฝ่ายจนบุ๋มปนัดดาทนไม่ไหวอีกต่อไปเลยออกมาโพสต์ร่ายยาวเป็นครั้งสุดท้ายเพราะไม่อยากมีปัญหาด้วยค่ะโดยเธอนั้นโพสต์ว่านี่เป็นโพสต์สุดท้ายที่บุ๋มจะตอบโต้คุณเพราะคิดว่าต่อให้เขียนไปคุณก็ไม่น่าเข้าใจเสียเวลาชีวิตค่ะแต่ที่ต้องชี้แจงเพราะอยากให้สังคมเข้าใจกรอบคำว่าคุกคามทางเพศอย่างการล้อเลียนในเรื่องครอบครัวคนอื่นทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองล้อเลียนในเรื่องรูปลักษณ์แม้กระทั่งเรื่องต่ำๆอย่างเช่นการล้อเลียนในเรื่องกลิ่นทั้งที่ไม่เป็นความจริงจนผู้อื่นได้รับความอับอายแฮชแท็กทั้งที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เรากำลังถกเถียงกันแถวบ้านเรียกผีเจาะปากมาพูดหน้าที่ของดารานักแสดงนางแบบและพิธีกรคือการให้เกียรติทีมงานสวมชุดที่คอสตูมเลือกให้และรับบทบาทหน้าจอให้เต็มที่การที่จะมีสสรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนมานั่งวิจารณ์ในเรื่องชุดหรือผลงานของชาวบ้านเพื่อลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอื่นบุ๋มก็คงได้แต่ส่ายหัวค่ะสิ่งนี้นอกจากจะเข้าข่ายผิดกฎหมายการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณายังเป็นการคุกคามทางเพศทำเพื่อให้ผู้อื่นอับอายเป็นคนธรรมดาทำแบบนี้ก็ถือว่าพร่องการอบรมแต่ถ้าเป็นถึงสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้แต่บอกว่าหมดคำพูดบุ๋มไม่เข้าใจว่าการที่บุ๋มออกมายืนหยัดต่อสู้เพื่อผู้หญิงที่ไม่มีปากไม่มีเสียงในสังคมมันทำให้คุณไม่พอใจด้วยเหตุผลใดถึงจะต้องโพสต์โจมตีบุ๋มหลายต่อหลายครั้งบุ๋มคงไม่ลดตัวไปแลกด้วยการขุดในเรื่องครอบครัวหรือสิ่งที่คุณเคยกระทำในอดีตกับผู้อื่นแต่ให้สังคมตัดสินแทนเองนะคะแฮชแท็กหงายมือรอส่วนบุญเลยค่ะเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้แหมเรียกได้ว่าดุเดือดกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ